กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะเจริญกราบคารวะครูทุกท่าน แล้วก็เจริญธรรม หมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อวิญญาจันทพลชื่อเล่นชื่ออ๋อยนะคะอายุ50ปี เป็นนักศึกษา2หลักสูตรค่ะ อยู่จังหวัดนครปฐม แล้วก็ เป็น ผู้บำเพ็ญคบคุ้นสวนสามนะคะวันนี้จะมา ขอส่งการบ้านในเรื่อง การ คบและเคารพมิตรดีแล้วก็สานพลังกับหมู่มิตรดีค่ะก็คือ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสไป เข้าขอเติมพลังที่ทางสวนเก้าค่ะ แล้วก็ได้กำลังมา มากเลยค่ะเต็มๆเลยค่ะแล้วก็ได้ คำแนะนำเรื่องการดูแลรักษาโรคตัวเองเยอะแล้วก็มีเมตตาจากพี่น้องจิตอาสาที่นั่นค่ะให้คำแนะนำ หลายๆอย่าง คือทำให้เรารู้ได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรา ดูแลตัวเองไม่ได้ดีเพียงพอค่ะไม่ ย่อหย่อนกับกิเลสมากไป ถึงเราจะ อาการเจ็บป่วยของเราถึงมันจะเยอะแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่เท่าไหร่เราก็เลยชะล่าใจเพราะว่า เราร่างกายแข็งแรง ดีแต่ว่าไอตัวก้อนมะเร็งมันไม่ได้ไปไหนมันก็อยู่มันก็ไปไปมามาอยู่เรื่อยๆจนตอนนี้มันเป็นเยอะขึ้นแล้ว มัน คือตอนนี้ถ้าเกิดเราไม่รู้จักดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ลดกิเลสให้ได้มากๆเนี่ยมันก็ คงจะแย่แล้วอะค่ะเหมือนที่อาจารย์ท่านว่า ถ้าลดกิเลสไม่ได้ก็ให้ไปตายซะอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดเราลดไม่ได้ก็คงจะต้องไปตายซะจริงๆแล้วอะค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ต้องขอบพระคุณ ทาง พี่น้องจิตอาสาทางนู้นนะคะขอบพระคุณพี่นกขอบพระคุณป้าหมอรัตน์แล้วก็อีกหลายๆท่านแล้วก็มีท่านที่แนะนำเรื่อง โรคของเราแบบเยอะๆเลยอ่ะค่ะก็จะมีพี่ศรีนวลแล้วก็อาสุวรรณนะคะที่แบบว่าเป็นธุระหาทุกอย่างแนะนำและก็หาอุปกรณ์มาให้เราล้างพิษดูแลตัวเองและแนะนำเรื่องคุยเรื่องธรรมะกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเป็นกำลังใจให้มากๆค่ะก็จะภาคเพียรดูแลร่างกายนี้ให้ ให้ดีค่ะแล้วก็ จะล้าง ไอ้มะเร็งเนี่ยให้มันหมดไปในชาตินี้คือไม่ได้ให้หายจากมะเร็งแต่ ล้างไอ้ความกลัวโรค ให้มันจบในชาตินี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกอย่างรู้อยู่แล้วค่ะตอนนี้เหลือแต่ทำนะคะค่ะแล้วก็ได้
ค่ะ
keyword คำสำคัญแล้วนะคะค่ะจากอาจารย์หมอเขียวนะคะลดกิเลสไม่ได้
ค่ะ ตายซะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
สาธุค่ะ
นะคะแล้วก็นะคะประชาสัมพันธ์ค่ะตอนนี้นะคะท่านใดเอ๊ะสงสัยว่าทำไมอ้าวถึงไปสวนป่านาบุญเก้าได้นะคะแต่ละท่านนะคะ ถ้าคิดว่ามีเวลาพอมากพอนะคะที่จะไปแต่ละสวนป่าเพื่อต่างๆนานานะคะก็จะมีเงื่อนไขของกฎกติกาของแต่ละที่นะคะก็ลองติดต่อสอบถามเป็นการส่วนตัวนะคะไปที่พื้นที่ได้นะคะว่ามีเงื่อนไขอย่างไรนะคะในการจะเข้าพื้นที่ค่ะ ค่ะและตอนนี้ค่ะเชิญท่านถัดไปค่ะคุณอาดวงใจค่ะ